ตรงนั้นนะ อ๋อแต่จะวิ่งเข้าหามันอีก เดี๋ยวมันจะเสียเปรียบถ้าล้มคนหนึ่งไง เดี๋ยวเพิ่งเข้า ใจเย็นๆก่อน
หลานได้สวัสดีที่คุณสูงส่ง ญี่ปุ่นน่ะเหรอเฮ้ย เฮ้ยเราต้องขออภัยด้วยนะที่เรา
ดิมาดิ
ไม่ได้
แป๊บนึงดิ
ที่นะแต่เราภูมิใจนะว่าคุณเห็นใจข้างหลัง
มาแล้วข้างแพง เจ้า
โอ้ย
โดน ข้างแพงเลย
ข้ามแพงข้ามแพง โอ้โหเฮียอยู่มุมนั้นด้วย ไปเพชรไป เพชรแป๊บนึงแฟด ไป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 ไอ้ท็อปโดนอีกเฮ้ย
เหี้ย
มันโปรมันโปรไอเนี่ยโปร
โดนหลังบ้านเข้าไอ้สัตว์เอ้ย
อยู่บ้านเพชรอยู่ไอ้อยู่บ้านท็อปอยู่บ้านท็อป
เออมันกระโดดเข้าสองฝั่งเลย ข้างในศพผมศพผมศพที่ศพออกแล้ว
ไปไป ล่วงหนึ่ง ตายละหนึ่ง ข้างในอยู่ไหนโอเคมีร่มด้วย
ไปแล้ว
อยู่บ้านนู้นว่ะ
ตายไปหนึ่งละ
เดี๋ยวชมพู
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเพชร ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงน็อกนะไม่น็อกแต่ไม่ตายนะ เดี๋ยวส่งเคาะตลอดคอแม่ก่อนดิ
มามา มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย จะควันทำเหี้ยเลยวะแต่กูเลือกแล้วนะ ตายในบ้านตายสองตัว
ฮะตายสองตัวเลยเหรอ่ะ
แต่สองตัวเลยแสดงว่าน่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะหมดแล้วล่ะ
ตัวเดียว
ไม่ใช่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 พี่อย่าเพิ่ง
ไม่ผม เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ตามค่าไปสองตัวเฉย
อะไรของพี่เนี่ย
เอ๊ะทำไมมันขึ้นตายอ่ะ
เอาก็ขึ้นตายพี่ยิงล้มตัวหนึ่งไงแล้วพี่ก็ตายอีกตัวหนึ่งมันก็ตายสองตัวไง
อ๋อเออว่ะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่นะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นไรละ
อยู่ไหน
อยู่ข้างกำแพง เฮ้ยเอี้ย ลุงมันอยู่ข้างกำแพงตรงศพผมตรงศพผมเลย
เห็นละเห็นละเห็นละ โอ้ไอ้เหี้ย
เออสวย
เออโอเค ไอ้เวน
เอ้ย
พี่ตั้มเป็นผู้ประกอบกู้
ลุงตั้ม
ไอ้เหี้ยไอ้ชิปแม่งไม่ได้เดี๋ยว
ลุงตั้มสุดหล่อ ลุงตั้มเทพ
เอาออกน้อยอุปกรณ์แต่งปืนดูดิน่ะ อย่างเยอะเก็บมาซ้ำๆกันน่ะ
โอ้โหชุด ไม่มันไม่มีนี่ไงไม่มีฟันในไงโอ้โหแม่งล่มอยู่นี่อีก อ่ะมาไว้ก่อนล่มอยู่นี่นะจ๊ะ
ไอ้ฟิชชิ่ง
อืมฟิชชิ่งมีตัวดิ
พี่เอาล่มไปก็ได้เอาล่มไปแล้วโดดไปที่อื่นนะ
บ้าบอจริงเชียว
ไอ้สักครู่ไปเดี๋ยวไป
ไม่เอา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 ต้องไปชุบก่อน
ก็ใช่ก็โดดไปที่อื่นไงไปชุบที่อื่นไงไปชุบตรงนี้ก็ได้เนี่ยไป
เนี่ยมาซุปมาเหลืองเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เออกลางร่มเลย
เปิดร่มเลยเปิดร่มเลย วางของแล้วก็กางร่มเข้าไปเลย
แล้วไม่มีกระสุนเขียวด้วย
ทิ้งแม่งหมด <laughs> เออ
เอาแล้วโอ้กลางโล่งเลยอ่ะ
เออกลางนี้แหละ
พี่ไม่มีกระสุนเขียวนะ
ใช่
แล้วพี่ไม่เอาอ่ะพี่ใช้ปืนเขียวหมดทุกอย่าง
เอาดิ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 
<laughs> ใช้M4ใช้มินิ
อยากจะใช้ไงไม่มีให้ใช้บ้าบอ
นี่ไงแบริวนี่พี่ตั้มแบริวนี่ นี่แบริวนะ
เอ้ยคูณหกด้วยเอาเบลลี่เหรอ
ช่างมัน ค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยน
เอ้ยเอาเอาเอา
ใช่เลื่อนลงมาข้างล่าง
เออนี่แหละมาแล้วสวรรค์มาแล้ว สวรรค์ของพี่มาแล้ว
วงไอ้นี่มาแล้วนะ
เออ
กระสุนไม่เอาอ่ะกระสุนเขียวกระสุน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่นี่นี่
ขาว กระสุนเงิน
อ่า ลูกรักของข้า
เคสเนี่ยนะ
เอ้าไหนนี่ไง เอ็ม ไบริวนี่
ลุงตั้มผู้กอบกู้ เมงกลาบาคาเบีย
ร้อยร้อยเท่าไหร่วะ ลงตะปูแม่งเลยเนี่ยหมันไส้
โคตรโคตรดีแล้วคง
เอาลงนี่เหรอ
ไม่ไม่จะลอยไปนู่นไงแต่ว่าเดี๋ยวถ้าตะกูไม่มีก็ลงดีกว่า
อ๋อ ไม่มีอยู่แล้วสกูอะ
ไปตรงนู้นอาจจะโดนไม่นอ
ไม่โดนหรอก มีแต่ลุงแหละที่โดน เพราะลุงตายบ้านนั่นแหละ ผมก็ด้วยไอ้ดอบก็ด้วยแล้วก็ทุกคนด้วย ก็เคยนะ
อืม
นี่นั่งข้างนั่ง
เห็นไหม
อ่า
นั่ง
ตรงนั้นมีคน
ชุบกันเรียบร้อยสบ
ต่อติดกันนั่งเยอะๆแบ่งกันนั่งคนละฝั่ง คนละเยอะ เออพี่ตั้มดู อันนี้อยู่กำลังกระโดดคนล่มลงมาแล้วก็เดี๋ยวคงอีก
ถ่ายรูปให้เองก็ดูดิ
เออไม่ได้ฟังเหรอเดี๋ยวไปดูเองมีคนที่บอกเคยเห็นดูอีกทีที่จะเห็น เออ
8 วิเอ้ยลงเลยวะ ได้เวลาหมอเจาะพอดีเลย
ดีดีแล้วดีแล้ว
จริงพี่เอ พี่เก่งที่เป็น manager CDC ก็ สั่งชลบุรีเขาไปบอกว่า
ตรงไหนดี
ว่ามา
ลงแถวนี้ไหม
เต็ม
แถวพวกนี้ไหม
ลงตรงนี้ดิปืนเยอะเดี๋ยว
ลองหาพี่ตั้มเนี่ยหนูว่าไกลไปเหรอ
เออ เออ
ให้พี่ตั้มเอารถมา
ไปหาพี่ตั้มดีกว่า
ใช่เอาไปหาพี่ตั้มไป
ใช่ เออ
เออนั่นดิเออ
หาพี่ตั้มแหละพี่ตั้มเป็นคนแบก
อ่าผู้กอบกู้นะจ๊ะ
ไปให้ถึงพี่ตั้มเลยใช่
<laughs>
กอบกูซะด้วย
แล้วทำไมไม่ดิ่งไปฝั่งโน้นอ่ะเธอ
เอาแล้วก็โดดเองสิครับผมจะลงมาร์กเหลียง
ลงตรงนี้ก็ได้นะลงตรงเอ
แล้วก็มีคนอ่ะแล้วก็มีคนแล้วก็ตาย
ตรงวัดอะ
มาร์คเหลียงด้วยมาร์คเหลียงอ๋อเนี่ยบ้าน
ลงวัดเลยแล้วกัน
ไม่จะไปเล่นริมเลจะไปเล่นริมเล
ไกล มันไม่มีรถเราต้องเอารถไป
มีรถอยู่สามแยกเขาเห็นแล้วตอนพี่ตั้มชุบ
ไปเอาไปเอาไปเอาเดี๋ยวเขาตามไป
ไอ้เหี้ย
อะไรกัน
เฮ้ย
โดนอะไรอีก
ต่อยเหรอ ไอ้ผัดกะเพรา
เอ้า
มันมาพอดี
มีคนลงเหรอ
โอ้
มีคนลงมาพอดี
สวยหายเลยมึง
อ๋อไอ้ตัวนั่นไงไอ้ตัวที่ชุบพร้อมกันเมื่อกี้
ไม่มันมีปืนเลย
อยู่โรงเรียนอะ
เออ ปาด ลวงแล้ว
แต่ว่าผมใช้มอเตอร์ยิงหัวมันยิงมันเมื่อกี้ตายเลย
ไอ้เหี้ยมึงเกิด
เออวงไปโรงเรียนอะ
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวที่พี่มารับนะเดี๋ยวเอารถให้
ได้ได้ค่ะ
ไปดีวะ โฟดีกว่าไหม
เหี้ยเกือบตายผม
เบอร์ริวอยู่นี่
อันนั้นก็คือที่นอนไม่หลับเพราะว่าหิว เออ ตอนนี้
43 วิ เออมีผัดกะเพราด้วยเธอไม่ลง
ไม่ยอมมากินผัดกะเพรา
เอาใส่รถมาดิ
อืม อ่าไม่ไม่ไม่
โอเค
เขาเกลียดเปลี่ยนปืน เกลียดเปลี่ยนปืนไปมา มันลำบากมาก
ใช่โคตรจะลำบากเลยเปลี่ยนปืนอะ
ลำบาก
ใช่มันแบบว่าต้อง เอาปืนวางไว้แล้วก็วิ่งไปหยิบพันเซอร์เฟลแล้วก็เอาไปใส่รถแล้วก็ต้องกลับมาเอาปืนอีกเนี่ย
เออ ใช
โคตรจะลำบากเลย
่ พกสามก็บอกไม่ได้ไงเนาะเออจบจบไป
อ่าใช่ใช่ เฮ้ยตัวยิงใกล้เรา
<coughs>
กระสุนส้มไหมคะ
มันชาร์จโรงเรียนมันชาร์จโรงเรียน
ไม่เอาจ้ะไม่มีไม่มี
มันชาร์จโรงเรียนอยู่
เฮ้ยเข็มเข็มเข็ม โอเค ขอหากระสุนส้มอีกสักหนึ่ง
ตอนนี้เพื่อนอาจจะไม่ต้องมา
แม่งเอ้ยไม่มีรถว่ะ ทุดงเลยทีนี้
เพราะฉะนั้นเปิดให้เพื่อนเห็นเปิดแล้วกินให้เพื่อนเห็นเพื่อนจะเที่ยวต่อไป
มีคนโดดลงว่ะท็อปท็อปท็อป
กระเป๋าเต็มเลยจัง
ท็อปข้างบนท็อปมีคนโดดลง ระวัง
ตรงไหน
อยู่ข้างบนมันน่าจะมุ่งหน้าเข้าไปหาท็อปเลย
บ้านนี้ไม่มีแล้วอยู่ไม่ต้องมาหามีแต่ยา
อยู่ประมาณตรง E อ่ะทิศ E หันมาข้างบน E ใกล้ใกล้ใกล้ลงแล้วใกล้ลงแล้ว
ไปละ
อยู่วงมาแล้ว
อ๋อ ไม่มีกระสุนส้มเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไงเจอละ
เอาเจอโอเค
มันลงแล้วมันลงแล้ว
โอเค
ตรงนั้นพระช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอเค
ไม่ทันไม่ทัน แป๊บนึง ผมกำลังไป
ลองเปิดใจสักนิด
ผมวิ่งเข้าข้างหลังมัน
โอ้โหไอ้เหี้ยสามตัวไอ้สัตว์
อ้าวโดนละ
อืม กำลังไปกำลังไป
โอ้โหไม่เอาตายเลยวะเฮีย
ตายอยู่แล้วแหละ
ผมเอาเพื่อนมันอ่ะ
อืม
มันก็เลยมาเอาผม อยู่ตรงศพ
เดี๋ยวผมอ้อม
กับข้างกำแพงฝั่งนู้น
ตอบไม่ได้ตรงนี้อีกโอ้โหเว้ย
แม่งไม่ทันเพราะวิ่งเอาไงไม่มีรถ
อืมโดนโดน
เฮ้ย
เนี่ย
โดนโดน
ตรงนี้ตรงนี้หลังหินนี่หลังหินนี่
อืม
เอ้า <chuckles> โดดลงเฉย
นั่นสิ
ไม่ต้องมาทางผมนะไม่ต้องมาทางผมนะให้ผม
ไม่
ให้ยิงล่อ
มามันมาดูอย่างนี้
มันไปเดี๋ยวผมไอ้นี่เอง
วะ
เจอแล้วอยู่ในนู้นน่ะ
จะชุบจะชุบ
มันน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งใช่ไหมคะ
อืมเหลือสองเหลือสอง
พี่ตั้มเราขับรถชาร์จเลยไป
ตรงสโมกเลยตรงสโมกเลย
ไม่ต้อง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 
มันจะโดนมันจะโดนเดี๋ยว
อีกตัวหนึ่งยังไม่หาไม่เจอเดี๋ยวมันเพิ่มศพ
คิดมันวิ่งอยู่เห็นมันวิ่งอยู่แต่ยิงไม่ได้
เพราะว่ามันสโมกแล้วมันไม่เห็นแล้ว
เออ อยู่แถวตรงควันนั่นแหละ
อืม
วิ่งเข้าไปในควัน เฮ้ยสวนละสวนละสวนละ
ตั้ม เออ
ตรงนี้ตัวนึงวะ
บนหินเลยเมื่อกี้
โอเค
วงนี้วงไหนวงสามวงสี่ได้อยู่
ยิงไม่โดนนะโคตรดีดเลย
สาม
ไปเก็บ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไหน
วงมาวงมาวงมา
ไปเก็บศพไปท็อปได้อยู่ไม่เป็นไร เพราะวงสามวงสี่ เดี๋ยวถ้าวงห้าไม่ไหว
เออ วงสามก็แรงก็เดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันวิ่งเข้าไอ้นี่แล้ว วิ่งเข้าตรงกลางแล้ว
อ้าวอยู่เดี๋ยวคุมรถได้เดี๋ยวพี่เข้าไป
ตรงนี้แล้วมันยังไม่ไปนะพี่ตั้ม
พี่ตั้มรอก่อนแป๊บนึงมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้วไปเลยไปเลย
โอเคดูไว้ อิ๋วคุมรถไว้คุมรถไว้เดี๋ยวเตรียม standby เลย
ได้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 
ต้องราคา
ล่าสุดอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
นอกหนึ่งเอ้ยไอ้ลงเฉย
นักอะไรอ่ะ
ไม่หลุด ไม่หลุดไม่หลุดเข้า
ท็อปกำแพงนอกไหนวะ
อ๋อมันออกไปฝั่งมาร์คฟ้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไปเลยไปเลย
ไอ้มันวิ่งมาไกลแล้ววิ่งมาไกลแล้วเอ้ยน็อกเลย
ท็อปดูชิปดิ
ตายสัตว์
ตาย
ดูชิปดิอยู่ไหนอะไม่เห็น
เดี๋ยวนะ
เห็นได้อยู่แถวเนี้ย
หรือว่ามันออกไปด้วย
ผมล่ามมันก่อน
มาร์กเหลืองเนี่ย
มันอยู่แถวนี้แหละเห็นอยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ล่าม
ข้างกำแพงบนกำแพงหรือเปล่า หรือต้องทิ้งเนี่ยศอก
อ๋อเจอแล้วเจอเจอ
สืบหิน <chuckles> บังเจ็บ โอ้มีคนโดดร่มลงตรงนู้นสามคน
ไปอยู่มารถมารับพี่หน่อย โอเค
ชุบนะชุบนะชุบโรงเรียนเหรอคะ
ไปจ้ะ ทุบโรงเรียนเลยก็ได้มันไม่มีที่ละ
ยิงเพื่อนกูไอ้สัตว์
อ่ะและอีอันตรายที่จะเกิดขึ้นจะป้องกันไงทำหมดหนึ่งสอง
เรียบร้อยครับ
หึ
จริง
แต่หมดแล้ว
แล้วส่งใช่ไหมพอส่งครั้งแรกเต้บอกมา
จะมีตัวอยู่โรงเรียนไหมอ่ะ
ไปไป
ไม่น่ามีหรอก
คือมันไม่มีความ
ไปก่อน
แล้วขนาดตอนเย็น
เพราะมันไม่อยู่ในวง
ตะกี้ยิงคนที่ออกจากโรงเรียนใช่ไหม
ไม่